สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปลายก็พามานะคะ มากุสุมาพาเที่ยวมาที่หินตาหินยายนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ หินตาหินยายนี่อยู่ที่เกาะสมุยนะคะ นู่นนะคะเห็นไหมคะหินตา หินตาชีโดอยู่ตรงโน้นนะคะ รุ่นหินยายนะคะหินยายอยู่ตรงนี้นะคะ มีนางแบบสาวสวยยืนอยู่ นี่มานะตัวจริงเป็นๆมา พามาเที่ยวหินตาหินยายหินตาหินยายสวยมากๆ อากาศก็ร้อนดี ร้อนจ้าเลย นี่นะคะ
เออดูต้นไม้
นี่ก็ตายายเลย <laughs> ตายายนั่งอยู่นี่เลยตัวจริงเป็นๆเลย
แต่ไม่ใช่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าของตาตาจริง
เหรอตาจริง
นี่ตาปลอม
ใหญ่เท่าตาจริงก็ตายนะ
นี่ยายปลอม
อันนี้คือตากับยายก็กลับชาติมาเกิด <laughs>
อะไรนะ
ตากับยายกลับชาติมาเกิด
แล้วเขาก็มารักกันแบบนิรันดร์การนิรันดร
เออใช่ นี่แหละครับที่มาที่ไป
เอาอย่าหายายดิ อย่าหายา
เขาบอก
<laughs> ไหนนะ
ย
เขาบอกที่มาที่ไป
ยาย
อย่า
ยาย
ของ
เพิ่งหายาย
เก็บ
ของหินตาหินยายรู้ไหมอะไร
ยายเก็บหอยดีๆนะยาย
ยาย
ฟังฟังฟังประวัติอะหินตายายคือว่า นี่แหละสองหินสองคุณตายายนี่แหละเขาจะไปขอไปขอลูกให้กับลูกชายเขา
อ่า
อ่ะ
แล้วบังเอิญนั่งเรือสำเภามา
ขอลูกให้กับลูกชาย
อ่า
ครับนั่งเรือสำเภามาเรือล่มนี่แหละล่มมาอยู่ตรงนี้แหละแล้วแกก็เสียชีวิต
อ่า อ่า แล้วก็เลยมาอยู่ตรงนี้ทั้งตาและยาย
เขาเลยตั้งเป็นอนุสรณ์
อ๋อ
ทั้งตาและยาย
อย่าไม่ชื่ออะไรแล้วนะผมดูเมื่อเช้า
ทำไมสั้นจังเนี่ย
ฮะ
ทำไมสั้นจังเนี่ยเล่ามาเนี่ย
รวบรวบ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงครับผม
หินตาหินยายเลยตรงนี้นะทุกคนไป
เอาอยู่ไหน
นี่ค่ะ
นะอ๋ออ๋อ
น่าดูได้เดี๋ยวลง
ก็จะเป็นตำนานรักนะคะ ระหว่างตากับยาย
ดู
เอาไปตั้งค่าไหมอะไอ้ตั้งค่านั้นน่ะ
ดู
ฮะ
ดู
ขนอนนั่นน่ะดำดำนั่นน่ะ
เออ เออนั่นแหละ
ไม่ใช่มึง
นั่นน่ะคือที่จะ
คือคือบอกก่อนตรงนี้เป็นหินมันคือว่าผมหนึ่งซัมเมอร์ไปเลยมันก็เลย
อืม
พัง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 แต่ตรงนี้มันแข็งแรงอยู่ที่เลือดดู
อืม
ประมาณนั้น
อืมอ๋อถ่ายถ่ายรูปมุ้ยที่
ถ่ายรูปหมู่กันหน่อยเร็
อ่า
ไอพี่เนี่ยตั้งตั้ง
ว ถ่ายรูปหมู่กันหน่อยเร็วตั้งกล้องหน่อยคนสวย
เดี๋ยวของพี่เนี่ยก็ได้ของพี่เนี่ย
นี่นะคะ นางเอกพระเอกมิวสิกของปลายนะคะ
เออมันมืดเลยแล้วจริงแล้วต้องถ่ายจากนู่นมานี่มันมันมืดหมดพี่ไปเห็นไหม
ฮะ
แสงมืดหมดเลยนอกจากถ่ายจาก
มันย้อนแสงอะสิ
จากนู่นมานี่
มันย้อนแสงใช่ไหม?